สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆตัวหนึ่งนะคะ ที่จริงๆแล้วตัวเองก็ใช้อยู่ตลอดนะคะ ตั้งแต่รุ่นแรกนะคะ จนตอนนี้เนี่ยเขามีการอัปเกรดขึ้นมาละ ก็เกิดว่าใครที่เป็นคนทำงานนะคะ หรือคนที่ใช้สายตาบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลย โดยเฉพาะตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ใส่แว่นตาด้วยนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ การกินวิตามินบำรุงสายตาเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอายุเราที่เพิ่มมากขึ้นเนาะมีคนถามมาเยอะมากเลยว่าวิธีการเลือกทานสารอาหารเสริมหรือวิตามินเสริมเนี่ยเราเลือกจากอะไรได้บ้างนะคะอยากจะบอกว่าต้องเลือกจากแหล่งที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับ รวมถึงปริมาณที่ใส่ของสารสกัดอะค่ะต้องได้ถึงปริมาณจริงๆ เพราะปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่ามันมีหลากหลายมากๆนะคะ ซึ่ง ENEL APlus ตัวนี้นะคะทำมาได้ตอบโจทย์จริงๆทำมาได้ตอบโจทย์ตั้งแต่ตัวเดิมจนมาถึงฉบับปรับปรุงนะคะ ตัวใหม่เนี่ยที่ปรับปรุงเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้โดยเฉพาะการที่ใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยดูแลอยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะการกินเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ตานะคะลดอาการเมื่อยล้าของสายตา แล้วก็สายตาเนี่ยไม่สั้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้คือส่วนตัวที่ใช้แล้วเจอนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงใช้จริงนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยอย่างที่บ้านนะคะ ก็จะทานกันทั้งบ้านเลยค่ะ ก็อยากให้ confirm แล้วก็มั่นใจนะคะว่าตัว ENEL APlus เนี่ยทานแล้วนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาโดยที่มีสารสกัด ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะคะ ที่ให้ตัวพวกลูทีนนะคะซีแซนทีนที่มีงานวิจัยรองรับเยอะมากๆนะคะ ที่เปลี่ยนความเข้าใจใหม่ๆนะคะ เราจะไม่กินวิตามิน A เหมือนเดิมๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะตอบโจทย์กับชีวิตปัจจุบันมากๆเลยค่ะ